นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้านี่ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่
ทุกคนเพราะเราโดนบูลลี่แบบนี้เราก็เลยต้องไปทำการสักนะครับ
ยังไงรู้ก่อน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปรีวิวพลีชีพ เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปคลินิกกับเรา แต่การที่เราจะไปคลินิกครั้งนี้นะครับ เราเลือกที่จะไป <laughs> เตันตันตันตึงตึง ในกล้องมันบางปะมันเห็นปะ
มันไม่เห็นคิ้ว
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่มีคิ้วไง ไร้รอยต่อทอเต็มผืน
เนี่ย ทุกคนเพราะเราโดนบูลลี่แบบนี้จากบอยเอ่ยจากเพื่อนคนอื่นๆเราก็เลยต้องไปทำการสักนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจเขียนแล้วด้วย
ยังไงรู้ก่อน
เราเลือกเป็นสักคิ้วแบบเป็นแบบลายเส้นจะได้ดูแบบว่าไม่โป๊ะไม่หนามากนะครับ จะได้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ดูแบบเขินๆอายๆว่าเฮ้ยเขียนคิ้วเข้มไปหรือเปล่าเพราะปกติเราเขียนเองแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ยุ่งยากเวลาเรารีบเราต้องไปทำธุระที่ไหนต่อมันเสียเวลานะครับ เราก็เลยลองที่จะสักคิ้วดูนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาถึงห้องแล้วแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเราไปคลินิกมาแล้วเราแบบกลัวว่ามันจะ มีอะไรติดมาหรือเปล่าพวกเชื้อโรคแล้วก็ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทางคลินิกคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าคิ้วที่สักมาใหม่อย่าเพิ่งโดนน้ำเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับ แต่ว่าเรื่องกินอะไรอย่างเงี้ยของหมักของดองกินได้ตามปกติเลยแต่แค่ระวังไม่ให้มันโดนน้ำแล้วก็ดูแลความสะอาดของคิ้วนะครับซึ่งที่เราไปสักมาก็จะได้ทรงเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ ทางคลินิกนะครับเขาบอกว่า คิ้วที่สักใหม่ๆนะครับจะค่อนข้างเข้มในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด วันแรกนะครับ เพราะว่าต้องรอให้ แผลที่เราสักมาเนี่ยมันตกสะเก็ดก่อนสีจริงถึงจะโชว์ออกมาให้เห็นนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะดูเข้มเกินไปหรือเปล่า มันจะดูเป็นคิ้วปลิงเกินไปไหมนะครับ ก็ให้รอแผลทุกอย่างเนี่ยมันตกสะเก็ดแล้วมันก็จะเข้าที่เองนะครับ สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะไปเติมเพื่อยืดอายุการใช้งานก็สามารถไปเติมได้ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับผม แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเราคิดว่าจะยังไม่ไปเติมเพราะว่าเราเราอยากลองให้ สีมันเป็นแบบนี้ไปสักประมาณ หก เดือนถึง สิบสอง เดือนดูก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยคิดอีกทีว่าจะทำใหม่ไหมหรือว่ากลับมาเขียนเหมือนเดิมดีกว่า อันนี้เราก็ไปลองดูเพื่อให้ตัวเองรู้เฉยๆนะครับว่าถ้าเราสักจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีรูปทรงออกมาประมาณไหน อันนี้คุณหมอเขาก็ได้ทำการออกแบบทรงคิ้วให้เข้ากับให้เข้ากับรูปหน้าของเรานะครับ ของเราก็จะหนากว่าปกตินิดนึง แต่เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าแผลมันลอกมันตกสะเก็ดมันเข้าที่แล้วเราว่ามันน่าจะออกมาเป็นทรงที่พอดีกับ คิ้วจริงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูว่า หนึ่ง วันผ่านไป สอง วันผ่านไปจนแผลตกสะเก็ดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอพอเท่านี้ก่อนนะครับ ไปดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น วันที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่สักมาเมื่อวานมันก็ยังจะดูเข้มๆอยู่เนาะ แล้วก็ มีแดงบ้างนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการระบมแหละ เพราะว่าเขาใช้ใบมีดนะครับ กรีดลงไปให้เป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ อันนี้ขนคิ้วจริงๆเราไม่ได้แบบเข้มมาก แล้วก็ข้างซ้ายข้างนี้เนี่ย เราคิ้วแตกนะครับ เพราะว่าเราซนแหละ คิ้วแตกไปสองรอบ ที่บริเวณใกล้กันเลย มันก็อาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ว่า ข้างขวาเนี่ยจะมีขนคิ้วมากกว่าข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยแผลที่แบบเกิดจากอุบัติเหตุตอนเด็กนะครับ มันก็จะดูโอเคกว่า เดี๋ยวลองดูวันต่อๆไปนะครับ ว่าแผลจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ คิ้วที่เสร็จออกมาแล้วแบบสมบูรณ์แบบเลยจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ที่เราไปทำคิ้วมาแล้วก็นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้แดดแรงมาก นี่คือวันที่สอง มันเริ่มมีแผลที่ลอกมาเล็กๆนิดนึงแล้วนะครับ แล้วก็ ออกไปข้างนอกใช้ชีวิตได้ปกติเลย ยังไม่ต้องทาครีมบำรุงก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้คิ้วมันดูมันดูเมือก ก็ พยายามรักษาความสะอาดกลับไปถึงห้องก็ใช้ทิชชู่ซับๆเอาก็ได้ครับ จะได้ไม่มีฝุ่นเข้าไปเกาะแผล แผลจะได้ไม่อักเสบนะครับ โอ้ยร้อน เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าวันที่สาม สี่ ห้า หกเนี่ยเป็นยังไงแล้วแผลจะตกสะเก็ดเสร็จ เรียบร้อยเนี่ยใช้เวลากี่วันนะครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับ ที่เราเนี่ยไปทำการ สักคิ้วมา แล้วก็ วันนี้นะครับเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าการสักคิ้วเนี่ยเขาไม่ให้โดนน้ำเลยนะครับไม่ให้คิ้วเนี่ยโดนน้ำเป็นเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหรือว่าจนกว่าแผลที่เราไปทำการสักมาเนี่ยจะทำการตกสะเก็ดใช่ไหม
ใช่
อือฮึแล้วก็ทางคลินิกนะครับเขาก็มีเจลตัวนี้น่าจะเป็นเจลที่เอาไว้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับคิ้วให้กับแผลเรานะครับแล้วก็เขาเรียกว่าคงความเข้มของหมึกที่สักประมาณนั้นนะครับให้เรามาทาเช้ากับก่อนนอนแต่ว่าหรือว่าจะเลือกทาแค่ตอนก่อนนอนก็ได้เพราะว่าถ้าตอนเช้าเราออกไปข้างนอกก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่ามันอาจจะทำให้คิ้วเราเนี่ยดูมันวาวดูเป็นเมือกนะครับก็อาจจะทำให้ฝุ่นมาเกาะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะทำให้คิ้วอักเสบก็จะทาเป็นตอนก่อนนอนครั้งเดียวก็ได้นะครับอย่างเราเนี่ยก็ทาก่อนนอนแล้วเราก็ทำการทาลงไปที่คิ้วนี่ไม่เห็นนะ <laughs> นี่นะครับแล้วก็ทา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 ลงไปที่คิ้วของเรา
ต้องเบามือด้วยใช่ไหม
ประมาณนั้นไม่ต้องเบามากก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้แบบเป็นแผลอักเสบอะไรมันก็แค่แบบจิ้มจิ้มลงไปมันโดนคิ้วปะวะ
โดนอยู่
นี่นะครับแล้วก็ทาลงไปแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็มันจะช่วยแบบว่าป้องกันการที่แบบว่าเราไปเผลอเกาคิ้วตอนนอนแบบตอนที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตวันต่อๆไปนะครับว่ากว่ามันจะตกสะเก็ดของเราเนี่ยใช้เวลากี่วันแล้วหลังจากที่แผลตกสะเก็ดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างลงตัวแล้วคิ้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับมันจะยังปิงแบบนี้หรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวมาดูวันที่มันแผลตกสะเก็ดนะครับไปนอนแล้วครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าเนาะโนวันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับที่เราไปทำคิ้วมานี่แผลมันเริ่มตกสะเก็ดแล้วทุกคนแล้วก็รอยอ่ะมันเริ่มจางลงแล้วนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้เข้มมากเหมือนวันที่หนึ่งสองแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามไม่ให้มันโดนน้ำไปประมาณเจ็ดวันแล้วก็มาดูกันว่าหลังจากที่มันตกสะเก็ดทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนี่ครับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับนี่แผลก็ตกสะเก็ดไปใกล้จะหมดแล้วนะครับยังเหลืออีกนิดนึงต้องรอดูวันต่อๆไปนะครับก็คือเจ็ดวันเนี่ยก็ตกสะเก็ดแทบจะหมดแล้วนะครับแล้วก็สีก็อ่อนลงกว่าเดิมไปเยอะมากๆเลยนี่เดี๋ยวมารอดูวันที่แปดที่เก้ากันนะครับ ครับผมแล้วก็นี่นะครับก็คือคิ้วของเราหลังจากที่ไปทำมานะครับแล้วก็ไปตัดผมใหม่มา <laughs> วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ใช่เป็นวันที่สิบแล้วนะครับผมแล้วก็คิ้วของเราเนี่ยก็ได้มีการตกสะเก็ดของแผลที่เราไปสักมาเนี่ยหมดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่ก็คือสีจริงที่เราได้มานะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะไม่เข้มมากเหมือนช่วงแรกๆที่เราทำมานะครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนะครับคิ้วเราก็ดูมี ขนคิ้ว ขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ามาเสียเวลาเขียนก่อนออกไปข้างนอกเวลาที่เรารีบๆมันก็ช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าสำหรับ ผู้หญิงที่แบบว่าจะต้องมีการแต่งหน้าเพิ่มหน่อยก็อาจจะมีการเติมคิ้วขึ้นไปบ้างนะครับแต่ว่าสำหรับผู้ชายเนี่ยก็ เราว่ามันโอเคมากเลยนะครับแต่ว่าก็น่าจะต้องมีไปเติมรอบที่สองนะครับแต่ว่าทางคลินิกก็ได้แนะนำมาว่าให้รอหลังจากนี้อีกประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับถึงจะไปเติมได้นะครับก็ คิดว่าอาจจะไปเติมเป็นครั้งที่สองเพื่อให้เส้นเนี่ยมันชัดขึ้นนะครับแล้วก็ ดู มีขนคิ้วที่แบบว่าเต็มมากขึ้นอย่างของเราเนี่ยตรงหางตาตรงนี้นะครับไม่ใช่หางตาดิหางคิ้วมันจะไม่ค่อยมีขน เหมือนกับหัวคิ้วนะครับก็อาจจะไปเติมตรงหางคิ้วเนี่ยให้มัน ดูเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็น่าจะโอเคแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ทำให้เรามีคิ้วขึ้นมาแล้วทุกคน <laughs> ยังไงสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเราไปทำมาที่ไหนราคาเท่าไหร่อย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะ แนะนำสถานที่ให้นะครับผมส่วนราคาที่เราไปทำมาเนี่ยก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผมแต่ว่าทางคลินิกเนี่ยเขามีโปรโมชั่นสำหรับใครที่อยากรู้ก็คอมเมนต์สอบถามเราได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีคิ้วดิแล้วก็อยากมีคิ้วนะครับก็แนะนำว่าลองศึกษาหาข้อมูลดูก่อนที่จะไปสักนะครับลองดูว่าร้านไหนดีไม่ดีดูความสะอาดดูมาตรฐานของที่ร้านด้วยนะครับที่คลินิกด้วยแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเยอะๆดูว่าตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะทำหรือเปล่าหรือว่าทำแล้วเนี่ยตัวเองจะพอใจหรือเปล่านะครับผมสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยโอเค มากๆแล้วนะครับผมยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับกับคลิปสักคิ้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ จ้าดง